ผมต่อไว้ชั่วคราวมันก็เลย โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โห นี่ครับ นี่คือ ความแรงของน้ำเมื่อผ่าน ท่อทั้งหมด 7 เส้นนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะติดตั้งปั๊มน้ำตัวนี้ครับ ปั๊มน้ำยี่ห้อ Lucky Pro รุ่น SMP 680C 680 ก็คือเป็นกำลังวัตต์ของมอเตอร์ ส่วน C คือ cover หมายถึงฝาครอบ ปั๊มตัวนี้มาพร้อมกับฝาครอบ ผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 และเป็นปั๊มที่ได้รับเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 ปั๊มรุ่นนี้ภายในมีใบพัด 3 ใบ ใบพัดเสื้อปั๊มเพลาทำจากสแตนเลสเกรด SUS 304 จึงไม่เป็นสนิม ขดลวดมอเตอร์ผลิตจากทองแดงแท้ 100% ภายในมอเตอร์มีชุดป้องกันมอเตอร์ร้อนจัด หรือที่เรียกว่า Thermal Overload Protection ปั๊มน้ำตัวนี้ใช้ระบบไมโครคอมพิวเตอร์อัจฉริยะในการควบคุมการไหลของน้ำ มีระบบหยุดการทำงานเมื่อมอเตอร์ขาดน้ำภายใน 6 นาที Pressure Switch ตัวนี้ทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้กับบอร์ดควบคุม ให้ปั๊มน้ำจ่ายน้ำตามความต้องการที่เกิดขึ้น ปั๊มน้ำแบบนี้จึงมีชื่อเรียกว่าสมาร์ทปั๊ม ปั๊มน้ำตัวนี้สามารถดูดน้ำได้ลึก 8 เมตร บ่อน้ำที่บ้านผมลึก 6 เมตร แต่ผมใช้ท่อแค่ 5.5 เมตร เพื่อต้องการให้หัวกะโหลกลอยอยู่เหนือพื้น ป้องกันเศษขยะและเศษดินเข้ามาในท่อ ผมใส่ยูเนียน 1 ตัวที่ท่อดูด ก็เพื่อว่าเวลาผมจะเปลี่ยนฟุตวาล์วหรือว่าเวลาผมจะเคลื่อนย้ายปั๊มจะทำได้ง่ายกว่า
เอาละโอเค
เมื่อเสียบปลั๊กเริ่มใช้งานครั้งแรก ปั๊มจะไม่ทำงานทันที กล่องควบคุมจะใช้เวลาประมวลผลประมาณ 4-5 วินาที จากนั้นจึงจ่ายไฟไปที่มอเตอร์ให้ปั๊มทำงาน
ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบปั๊มตัวนี้ที่ใช้ใบพัด 3 ใบ จึงทำให้ผมไม่ต้องเติมน้ำหลายขวด เติมเพียงแค่ขวดเดียว เพียงแค่เต็มห้องใบพัด มันจะสามารถสร้างแรงดูดและดูดน้ำขึ้นมาได้ อันนี้คือน่าทึ่งมากๆครับ ข้อต่อมาที่น่าสังเกตก็คือเสียงจะดังน้อยกว่าปั๊มปกติในสเปคของปั๊มตัวนี้เขาเคลมเอาไว้ว่ามีเสียงรบกวนเพียงแค่ 55 เดซิเบล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมกำลังต้องการนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เสียงไปรบกวนเพื่อนบ้าน ท่อ PVC จำนวน 7 เส้น เส้นละ 4 เมตรนะครับ ก็คือรวมๆแล้วประมาณ 28 เมตร และผมใส่ข้องอ 90 ข้องอ 45 ข้อต่อตรงหลายท่อนเลย เมื่อน้ำไหลผ่านข้อต่อข้องอต่างๆ และไหลผ่านท่อที่มีความยาว 28 เมตร จะยังคงมีความแรงอยู่หรือเปล่า ท่อหลุด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับท่อหลุด ผมไม่ได้ติดกาวเอาไว้ครับเลยเป็นงั้น ทีนี้ลองดูอีกทีหนึ่งครับ ผมต่อไว้ชั่วคราวมันก็เลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยแรงสะใจอุ้ย ตกใจอ๋อมันมีอากาศ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห นี่ครับ นี่คือ ความแรงของน้ำเมื่อผ่าน ท่อทั้งหมด7เส้นนะครับ นี่คือข้อต่อสำหรับเสียบสายยาง1นิ้วนะครับหรือชาวบ้านเรียกว่าหางไหล เดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับว่ามันสูงแค่ไหน โอ้โห ความสูงระดับนี้เลย ผมเอาก๊อกน้ำที่มีความแตกต่างกัน เพื่อจำลองการใช้งานจริงอย่างเช่นก๊อกน้ำแบบที่ใช้ในห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับก๊อกน้ำทั่วไปที่ต่อสายยางก๊อกน้ำทั่วไปที่ไม่ได้ต่อสายยางทั้งหมดรวมกัน6ตัวและผมจะ ปรับให้อยู่ ในระดับราบแต่หันก๊อกขึ้นเหตุผลเพราะว่าเราจะได้เห็น ความสูงของน้ำตอนเช้าๆเมื่อสมาชิกในบ้านทุกคนใช้น้ำพร้อมๆกันเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าความแรงนั้นลดลงไปเยอะแต่ว่าปั๊มตัวนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับท่อก่อนที่จะมาถึงก๊อกยังคงเป็นเส้นเดิมนะครับผ่านท่อประมาณ7ท่อน แล้วก็มีข้องอข้อต่อทั้งงอ90งอ45หลายตัว
โอ้โห ใช้ได้เลยอะแรงใช้ได้เลย นี่คือ 6 ตัวนะครับก๊อกน้ำ6ตัว เปิดใช้พร้อมกัน อันนี้ก๊อกน้ำตัวนี้เหมือนว่ามันตัน โอ้โห เยี่ยม สุดยอด ปั๊มตัวนี้มีอัตราการไหลอยู่ที่ 4.2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และมีค่าเฮดที่ 35 เมตร นั่นทำให้เราเห็นว่าปั๊มนั้นสามารถจ่ายน้ำมาได้ปริมาณมากในขณะที่ยังรักษาความแรงได้อยู่ มันสามารถที่จะรองรับบ้านที่มีจำนวนชั้นตั้งแต่ 2 ชั้นถึง 4 ชั้นได้อย่างสบายๆ ผมคิดว่าผมควรจะติดบอลวาล์วที่นี่เอาไว้สำหรับเวลาผมจะไปซ่อมเปลี่ยนก๊อกน้ำจะได้ไม่ต้องคอยถอดปลั๊กเข้าออกนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของติดบอลวาล์วตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราเอาไว้ test ตัวปั๊มได้นะครับ บางครั้งที่ปั๊มไม่ตัดเนี่ยเราก็แค่มาปิดตรงนี้จะได้รู้ว่ามันเกิดจากการรั่วของระบบท่อของเราหรือเกิดจากตัวปั๊มกันแน่ และผมก็จะลองเปิด ก๊อกดูนะครับ ว้าว ว้าว โอ้ทำงานแล้ว ถ้าผมปิด ปั๊มจะต้องหยุดทำงาน นี่หยุดแล้วครับ ปั๊มจะใช้เวลาสะสมแรงดันอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงจะหยุดทำงานนะครับ มันไม่ได้หยุดทันทีทันใด เพราะว่ามันจะมีถังสำหรับอัดอากาศนะครับทำให้ครั้งต่อไปเมื่อเราเปิดน้ำแรงดันจากตรงนี้จะมาชดเชยในขณะที่ปั๊มเริ่มทำงานนะครับทำให้น้ำแรงตั้งแต่เปิดก๊อกทันที ก็เพราะว่าตัวถังตัวนี้ครับ ทีนี้ข้อดีของรุ่นนี้คือตัวถังเป็นพลาสติก แต่ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยตัวถังที่เป็นเหล็กเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าใช้ไปนานๆแล้วจะขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็เป็นพลาสติก ซึ่งนั้นเป็นข้อดีจะไม่มีการเป็นสนิมอีกเลยครับ ผมสังเกตเห็นว่าเมื่อผมนำฝาครอบมาครอบปั๊มเสียงที่เบาแล้วยังเบาได้อีกนะครับ เพราะฝาครอบมันจะช่วยกันเสียงได้นั่นเอง ที่ฝาครอบจะมีช่องสำหรับ ให้สายไฟออกทั้งสองด้านนะครับ ด้านซ้ายและก็ด้านขวาเลือกได้ตามทิศทางของปลั๊กเรานะครับ และก็ที่ด้านหลังจะมีรูระบายอากาศเล็กๆ ช่วยทำให้อากาศเข้าไประบายความร้อนได้ ท่อน้ำจากบ่อน้ำจะฝังใต้สนามแล้วก็มาที่ก๊อกน้ำตัวนี้แล้วก็แยกเข้าไปที่บ้าน ข้อดีของปั๊มน้ำที่มีอัตราการไหลสูง จะทำให้เราสามารถเติมน้ำเต็มถังได้เร็ว เวลาเราใช้งานกับเครื่องซักผ้าหรือว่าเติมลงอ่างอาบน้ำก็ไม่ต้องรอนาน ค่าเฮดของปั๊มยิ่งมาก น้ำก็จะพุ่งแรงทำให้เราสามารถอาบน้ำโดยใช้ฝักบัว หรือที่เป็น rain shower เนี่ยได้แรงมากขึ้น รวมทั้งสายฉีดชำระก็จะแรงมากขึ้น
ความแรงของน้ำนั้นเพียงพอที่ทำให้ผมล้างรถเองที่บ้าน ก่อนหน้านี้ผมจะไปใช้บริการตู้ล้างรถแบบหยอดเหรียญ แต่บางทีก็เสียเวลาขับรถไปกลับและกังวลเรื่องของความปลอดภัยจากไฟดูดไฟรั่วของเครื่องอัดน้ำแรงดันสูงอีกด้วย
แต่ถ้าที่บ้านของท่านไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำที่มีแรงดันมากระดับนี้ ทาง Lucky Pro ก็มีปั๊มน้ำรุ่นนี้ที่มีกำลังวัตต์ต่ำกว่า อย่างเช่น 370 วัตต์ ซึ่งราคาก็จะย่อมเยากว่าด้วย ให้ท่านได้เลือกซื้อตามความเหมาะสม ท่านผู้ชมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ของร้านค้าอยู่ในช่องรายละเอียดของวิดีโอนี้นะครับ มีจำหน่ายที่ Global House Home Pro Mega Home ไทยวัสดุ และก็ดูโฮม และยังมีจำหน่ายที่ตัวแทนจำหน่ายของปั๊มน้ำ Lucky Pro ทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ